ยักษ์ใหญ่ Goldman Sachs ถือ Bitcoin อี ที เอฟ มหาศาลมูลค่ากว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ตลาด Spot Bitcoin อี ที เอฟ ยังคงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยมีการเปิดเผยข้อมูลใหม่ สิบสาม รายการเมื่อเร็วๆนี้ Goldman Sachs ยักษ์ใหญ่ด้านการเงินชั้นนำเป็นหนึ่งในนักลงทุนรายล่าสุดที่ขยายพอร์ต Bitcoin ของพวกเขา Goldman Sachs ได้ยื่นแบบฟอร์ม สิบสาม เอฟ ต่อสำนักงานคณะกรรมการการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา เอส อี ซี Goldman Sachs เพิ่มการถือครอง บี ที ซี อี ที เอฟ เอกสารที่ยื่นต่อ เอส อี ซี สำหรับไตรมาสสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน เผยให้เห็นว่า Goldman Sachs ถือครอง Bitcoin อี ที เอฟ มูลค่า เจ็ดร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ในหลายกองทุนการขยายการถือครอง Bitcoin อี ที เอฟ ของธนาคารเน้นย้ำถึงการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุนสถาบันในสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนและผู้สังเกตการตลาดที่ได้ เห็นว่าการถือครอง Bitcoin ของ Goldman Sachs ครอบคลุมหลายกองทุน การลงทุนที่ Goldman Sachs ให้ความสำคัญมากที่สุดอยู่ใน iShares Bitcoin Trust ไอ บี ที ของ BlackRock ซึ่งปัจจุบันถือครองหุ้น สิบสองจุดเจ็ด ล้านหุ้นมูลค่า สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นี่แสดงถึงการเพิ่มขึ้น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์จากการยื่นเอกสารครั้งก่อนในเดือนสิงหาคม ซึ่งถือครอง หกจุดเก้า ล้านหุ้นมูลค่า สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ด้วยการลงทุนนี้ Goldman Sachs ขึ้นแท่นเป็นผู้ถือครอง ไอ บี ที รายใหญ่อันดับสองรองจากกองทุน Hedge Fund Millennium Management ซึ่งเป็นผู้นำด้วยมูลค่าการถือครอง แปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์เอกสารดังกล่าวยังแสดงให้เห็นว่า Goldman เพิ่มสถานะใน Bitcoin อี ที เอฟ รายใหญ่อื่นๆ ตัวอย่างเช่นธนาคารเพิ่มการถือครองใน West Origin Bitcoin อี ที เอฟ เอฟ บี ที ซี ของ Fidelity ขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์จากการยื่นเอกสารครั้งก่อนส่งผลให้ Goldman ถือครองหุ้น เอฟ บี ที ซี มากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านหุ้นมูลค่า เก้าสิบห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ในทำนองเดียวกัน Goldman ขยายการลงทุนใน Grayscale Bitcoin Trust จี บี ที ซี ขึ้น หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ทำให้มูลค่าการถือครองรวมเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านหุ้นมูลค่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ Goldman ยังเพิ่มการถือครอง Bitcoin Bitcoin อี ที เอฟ บี ที บี ขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หกแสนห้าหมื่นเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หุ้นมูลค่า ยี่สิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์เงินไหลเข้า Spot บี ที ซี อี ที เอฟ พุ่งสูงขึ้นการเพิ่มขึ้นของการลงทุนใน Bitcoin อี ที เอฟ ของ Goldman สอดคล้องกับเงินทุนไหลเข้า Spot Bitcoin อี ที เอฟ ที่ทำสถิติสูงสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา Bitcoin อี ที เอฟ มีสินทรัพย์รวมเกิน เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ไกลและที่จะพลิกแซงหน้า Gold อี ที เอฟ สัปดาห์ที่แล้ว ไอ บี ที ของ BlackRock บันทึกเหตุการณ์สำคัญโดยมีสินทรัพย์สุทธิสูงกว่า iShares Gold อี ที เอฟ เอ ยู ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ทองคำที่ดำเนินงานมายาวนานแม้ว่าแนวโน้ม อี ที เอฟ จะเป็นไปในเชิงบวกแต่ราคาของ Bitcoin ลดลง หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสองจุดห้าสี่ ดอลลาร์ที่มา ยู Today และสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ